สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์เราจะมาเรียนกันบทที่ 8 การวัดความยาวและปริมาตร เรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาว ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบได้ ครูก็จะมีรูปภาพนะคะที่มีบ้าน รถยนต์ และก็จักรยานที่บอกความสูงไว้ แล้วครูจะมีคำถามให้นักเรียนช่วยกันคิดนะคะ เรามาดูกันก่อนเลยนะคะว่าในภาพเนี่ยมีอะไรบ้าง ในภาพนะคะก็จะมีบ้านที่มีตัว A อยู่ด้านบนนะคะ ครูก็จะเรียกบ้านหลังนี้ว่าบ้าน A ซึ่งบ้าน A นะคะก็มีความสูงเท่ากับ 650 เซนติเมตร และบ้านนะคะที่มีตัวอักษร B อยู่ด้านบนบ้านนะคะ ครูก็จะเรียกบ้าน B ซึ่งบ้าน B นะคะมีความสูงอยู่ที่ 980 เซนติเมตร แล้วเราลงมาดูกันที่ถนนนะคะ ที่ถนนก็จะมีรถยนต์คันที่เป็นสีส้มนะคะ ก็มีความยาวเท่ากับ 250 เซนติเมตร และรถจักรยานยนต์นะคะ ที่มีความยาวเท่ากับ1เมตร50 เซนติเมตร คำถามข้อที่ 1 นะคะ รถยนต์ยาวกี่เมตรและกี่เซนติเมตรคะ นักเรียนก็กลับมาดูที่รถยนต์นะคะ รถยนต์เนี่ยเขาก็บอกความยาวเรานะคะ เท่ากับ 250 เซนติเมตรนะคะ แต่ในคำถามนะคะ เขาถามถึงความยาวเป็นเมตรด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนนะคะจะต้องแปลงความยาวจากเซนติเมตรเป็นเมตรนะคะ นักเรียนก็จะต้องนึกก่อนนะคะว่าที่เราเคยเรียนไปเนี่ย กี่เซนติเมตรคะถึงจะเท่ากับ 1 เมตร นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย คำตอบก็คือ 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตรนะคะ นั่นก็หมายความว่าถ้าเซนติเมตรครบ 100 เมื่อไหร่ก็จะเท่ากับ 1 เมตร ซึ่งในโจทย์เขาก็ให้อะไรมาคะ เขาก็ให้ความยาวของรถยนต์มาทั้งหมด 250 เซนติเมตร 250 เซนติเมตรเนี่ย มีเซนติเมตรที่ครบร้อยทั้งหมดกี่ครั้งคะ ก็มีทั้งหมด 2 ครั้งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเท่ากับ 2 เมตรนะคะ แต่ว่าหมดหรือยังคะ 2 เมตรเท่ากับ 200 เมตร ยังขาดอีกเท่าไหร่คะ ยังขาดอีก 50 เซนติเมตร ซึ่ง 50 เซนติเมตรนะคะ ก็ยังไม่ถึง 100 เซนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นเซนติเมตรอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้จึงตอบว่ารถยนต์นะคะ ยาว 2 เมตร 50 เซนติเมตรค่ะ ข้อที่ 2 บ้าน A และบ้าน B มีความสูงรวมกันเท่าไหร่ บ้าน A ก็สูงเท่าไหร่คะนักเรียน บ้าน A ก็สูง 650 เซนติเมตร ส่วนบ้าน B นะคะ ก็สูง 980 เซนติเมตร แล้วเขาถามใช่ไหมคะว่ามีความสูงรวมกันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการรวมกันก็จะต้องเป็นการบวก นักเรียนก็จะต้องนำความสูงของบ้าน A และบ้าน B นะคะมาบวกกัน โดยครูนะคะก็นำเลขที่มากกว่านะคะ นั่นก็คือความสูงของบ้าน B นะคะ เป็นตัวตั้งนะคะ และนำความสูงของบ้าน A นะคะ ที่มีตัวเลขน้อยกว่าเนี่ยเป็นตัวบวกนั้นนะคะ เราก็จะตั้งบวกแบบนี้นะคะ เพื่อให้เราคิดได้ง่ายขึ้น เราก็จะมาบวกกันทีละหลักนะคะ โดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อน ซึ่งหลักหน่วยก็คือ0บวก0 0บวก0ได้เท่าไหร่คะนักเรียน0บวก0ก็ได้เท่ากับ0นั่นเอง ต่อไปในหลัก10ในหลัก10ก็คืออะไรคะนำ8มาบวกกับ5 8บวก5ได้เท่าไหร่คะ8เป็นเลขที่มากกว่านะคะ ก็เอา8ไว้ในใจแล้วนับต่อไปอีก5 8แล้วอะไรคะ9 10 11 12 13ก็ได้เท่ากับ13แต่ว่าเราเขียนตัวเลขได้เพียงตัวเดียว เพราะฉะนั้นเราก็เขียนตัวเลขนะคะ ที่เป็นหลักหน่วยของคำตอบนั่นก็คือเลข3และนำ1นะคะ ไปทดไว้ในหลักถัดไปนั่นก็คือหลักร้อย ต่อไปเราจะบวกหลักร้อยกันนะคะหลักร้อยเราก็จะต้องนำ9มาบวกกับ6 9บวก6ได้เท่าไหร่คะนักเรียนนำ9ไว้ในใจแล้วนับต่อไปอีก6 9แล้ว10 11 12 13 14 15แต่นักเรียนอย่าลืมนะคะว่ามีทด1อยู่ข้างบนอีก เพราะฉะนั้นต้องนับต่ออีก1นั่นก็คือ16คำตอบเท่ากับ16นะคะ แต่เขียนได้แค่หลักเดียว เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนหลักหน่วยของคำตอบนั่นก็คือ6แล้วก็นำ1ไปทดไว้ในหลักถัดไป ซึ่งหลักถัดไปนะคะ จริงๆเราจะต้องเป็นหลักพัน แต่ว่าไม่มีหลักพันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถดึงเลข1นะคะ ลงมาเป็นหลักพันในคำตอบได้เลยคำตอบก็คือ 1,630 ดังนั้นนะคะคำถามในข้อนี้ที่ถามว่าบ้าน A และบ้าน B มีความสูงรวมกันเท่าไหร่คำตอบก็คือ 1,630 เซนนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นการตอบคำถามคร่าวๆจากรูปภาพนะคะนักเรียนครูนะคะก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ โดยครูจะมีรูปภาพนะคะที่บอกความสูงของสิ่งต่างๆนะคะนักเรียนนะคะได้ลองฝึกตอบคำถามนะคะ แบบที่ครูทำเป็นตัวอย่างให้ดูแบบในคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ครูขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ